ใครกำลังแอบปลื้มแอบส่องคุณ แอบประทับใจในตัวคุณหรือแอบชอบคุณนั่นแหละ แอบรักแอบชอบแอบปลื้มคุณนะคะ มีหรือเปล่า <laughs> วันนี้จะมีทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองวันนี้จะใช้ไพ่น้องเหมียวนะคะ Cat Tarot นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ เลือกมาเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ มากองที่หนึ่งก่อนนะคะ ใครกำลังแอบปลื้มแอบชอบแอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณ ไม่ได้ใช้เด็กนี้นานมากเลย น่ารักมากนะคะ กองที่หนึ่ง ดูสิคะ มีคนแอบชอบแอบปลื้มคุณหรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน mini pickacard ให้ ว้าว เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย เก้าถ้วยเข้ามา Strength Two of Wands คนที่เลือกกองนี้จะเป็นคนที่ friendly นะคะ friendly เป็นคนที่ strong เป็นคนที่แบบว่า อ่า you you on your own น่ะ เออ คือแบบ มีจุดยืนเป็นของตัวเองสูงนะคะ มองโลกในแง่ดี อืม เป็นคนที่แบบว่าดูน่ารักสดใส น่าจริงใจอะไรเงี้ย นี่คือคุณนะคะ เนจีของคุณ เป็นคนที่แบบพูดเก่ง มีความกระตือรือร้นนะคะ น่ารักจังเลยอะ <laughs> ความคลั่งน้องเหมียวนะคะ อ่า อันนี้สะสมนะ ตอนที่ก่อนที่จะมีน้องพ่อหมอบูโน่ พอ พอมีแล้วไม่ค่อยได้เปิดเลย อ่ะ มาดูสิคะ ตอนนี้คุณเป็นแบบนี้ แล้วมีใครส่องคุณแอบปลื้มคุณประทับใจในตัวคุณไหม โอ้ Ten of Swords เลยเหรอคะ มีคนแบบอกหักจากคุณเหรอ Queen of Wands The Tower หมอบอกว่ามีคนอกหักจากคุณ มีคนเสียใจจากคุณนะคะ เออ คุณปฏิเสธใครมาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปฏิเสธใคร มีใครสักคนนั่นแหละ เหมือนก็เขาเรียกว่าไม่ไม่เชิงคลั่งใครอ่ะ เหมือนเหมือนประทับใจในตัวคุณนะคะ เนื่องจากความแบบไม่คาดฝันนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นแบบชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ในสายตาของเขาอ่ะ คือเขาประทับใจในตัวคุณ ดูคุณเป็นคนแบบมีออร่า ดูเป็นคนแบบ วี ไอ พี เป็นคนที่แบบคนอื่นหมายปอง คนอื่นรู้จักอะไรอย่างเงี้ย อืม คนที่เขาแอบ อันเนี้ยไม่ได้แอบชอบนะ กองเนี้ยไม่ไม่ได้แอบชอบ แต่ประทับใจซะมากกว่า นะคะ มีความประทับใจแล้วก็มีความแบบเหมือนคล้ายๆน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่าง เหมือนเราห่างไกลกันเกินไป อืม มันพูดไม่ถูกอ่ะ อืม เหมือนเขาเห็นคุณแบบว่าอยู่อีกระดับหนึ่ง เหมือนคุณแบบดู วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราต่างกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นปลื้มนะคะ ปลื้ม แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่ hurt hurt ใจเขา โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรอกนะคะ คนคนนี้ คนนี้จะเป็นชาวธาตุไฟธาตุดินโดดเด่น นะคะ อืม มีความเป็นเกิดราศี เอ้ย เกิดวันอาทิตย์วันอังคารด้วยอย่างเงี้ย มาดูเขาคิดยังไงกับคุณคะ โอ้ Four of Wands เขาคิดยังไงกับคุณ หมอโบว่า คนนี้ ถ้าไม่คนนี้หรือคุณเนี่ย ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วนะคะ ได้แต่แบบว่ามีกำแพงนะคะ ได้แค่แอบมองค่ะ เขาแค่มองคุณ เขาแค่แอบมองแอบส่องคุณเฉยๆอ่ะ อืม ได้แค่แอบมองแอบส่องเฉยๆนะคะ แล้วรู้สึกดีเฉยๆ Page of Cup รู้สึกประทับใจ มีความแบบ เอ่อ เหมือนเราน่ารัก เหมือนเราแบบมี มีความเอ็นดูอะค่ะ เออ มีความเอ็นดูกับความน่ารักของเราอะไรอย่างเงี้ย หมอบอกว่าเชิง positive นะคะ รู้สึกดีกับคุณ ชอบคุณแบบสไตล์แบบ น่า น่านับถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ไม่ได้ล้ำเส้นคุณค่ะ คนนี้ไม่ได้ล้ำเส้นคุณ ไม่ได้ล้ำเส้น นะคะ รู้สึกแบบว่า คุณน่ารักน่าประทับใจนะคะ อืม คุณมีเสน่ห์อย่างเงี้ย อืม แต่ แต่เหมือนเขารู้ตัวเขานะคะ ว่าคุณเป็นใครเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะมีคนแอบ อันนี้สไตล์แอบปลื้ม แอบประทับใจ ไม่ ไม่ล้ำเส้นนะคะ สำหรับคนคนนี้มีอยู่ค่ะ แต่อาจจะห่างๆนะคะ ห่างๆ ไม่ได้แบบว่าเปิดเผยอะไรมากมาย หรือว่าไม่ได้แสดงออกมากมาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองสอง ใครกำลังแอบส่องแอบปลื้มคุณนะคะ แอบส่องแอบปลื้มแอบประทับใจในตัวคุณ The Fool ขึ้นมาเลย สามถ้วย ไม่ใช่สามถ้วยดิ เมย์ คนนี้เพิ่งสองเดือนนี้แหละเห็นเมย์ขึ้นมานะคะ กำลังส่องเลยเป็น เอ่อ ห้าถ้วย กำลังส่อง Judgment อันนี้คุณรู้แล้วว่าเป็นใคร คนนี้คุณรู้แล้วว่าเป็นใครแหละ เขามีความกังวลใจเขาคิดถึงคุณนะคะ คนนี้มีความรู้สึกแบบเหมือนผูกพันกับคุณ คิดถึงคุณ เออ คิดถึงคุณ เหมือนอาจจะทักคุณมาใหม่ก็ได้คนนี้ อืม มีความเป็นชาวธาตุน้ำหรือต่างถิ่นแดนไกลสูงนะคะ คนที่เลือกกองนี้จะเป็นคนที่ friendly นะคะ คนที่มาเจอกองนี้จะเป็นคนที่ friendly จะเป็นคนที่ชัดเจนเปิดเผย เออ เป็นคนที่รักอิสระ นะคะ คุณจะเป็นคนที่รักอิสระ แต่คุณก็เป็นคนที่โรแมนติก นะคะ อืม ไม่ ไม่แปลกใจที่คนจะแบบว่า มีแบบความหลงไหล มาดูใครเอ่ยที่กำลังหลงไหลคุณ ตอนนี้ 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 หกถ้วย คือคนเก่าค่ะ เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ใช่เนกาทีฟนะ คนรักเก่าๆ เพื่อน เพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบกำลังประทับใจในตัวคุณ หรือเพิ่งแบบแอบส่องคุณทางแบบสตอรี่คุณ สี่เหรียญ อ่ะ ส่องข้อมูลคุณ คนนี้เขาส่องคุณค่ะ ส่องคุณแล้วก็เป็นความรักที่ไม่ ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เออ รู้สึกดีกับคุณ ให้เกียรติคุณนะ Devil ขึ้นมา ทำไมมี Devil ขึ้นมา หลายคนก็เป็นทาสน้องหมา เขาอาจจะเลี้ยงหมาหรือมีหมาก็ได้นะคะ มีน้องหมา คนคนนี้เป็นความเป็นราศี เมษ ราศีมังกร เมถุนตุลกุม นะคะ เมถุนตุลกุม จะเป็นคนที่มีอีโก้พอสมควรนะคะ คนเนี้ย เออ อาจจะต่างวัยกับคุณก็ได้ มีอีโก้พอสมควร ส่องคุณค่ะ เขาส่องคุณ ความรู้สึกข้างในเขาก็เหมือนแบบ รู้สึกดีเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกแย่ อาจจะแบบถ้าเป็นแย่ๆก็จะมีแบบแอบหึงหวง แอบแบบว่าเออใครมาแบบนั่นคุณหรือเปล่า คุณมีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอ ไม่แน่ใจเป็นแฟนคุณหรือเปล่า ถ้าคุณมีแฟน มาดูคุณ คุณรู้อยู่ใช่ไหมว่าเขาคือใคร Queen of Swords คนที่คุณบล็อก no เดี๋ยวนะ คนที่คุณบล็อกกันไปหรือคนที่แบบ ไม่ได้คุยกันนานก็ได้นะ แล้วเพิ่งกลับมาคุย เพิ่งกลับมาคุย แต่ไม่ได้มีการแบบว่า ปะทะอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะ คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีถึงคุณมันคือ The Tower มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ สิ่งที่เขามีกับคุณมันเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เออ ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ติดต่อคุณก่อนหน้านี้ หรือไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเจอสถานการณ์ที่แย่ๆคุณ เหมือนเขาจะเช็คเพื่อชัวร์ก่อนว่าคุณโอเคหรือเปล่า เขาถึงจะแบบ เขาเขาส่องคุณสักพักนึงแล้วแหละนะคะ ดีไม่ดีตัดสินใจที่จะทักมาแล้ว หรือบางคนก็ยังไม่ได้ทักมา เขารอดูจังหวะอยู่เฉยๆนะคะ ว่ามันเป็นจังหวะของเขาหรือเปล่า อย่างเงี้ย อืม ความรู้สึกที่แบบ intense สำหรับเขาที่มีถึงคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกดี สำหรับคนที่มีคนที่แบบรู้สึกดีกับคุณ โอเคค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ